สวัสดีค่ะ นี่คือ Hardy Podcast โดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนค่ะ
เอช อาร์ ดี ไอ Hardy Podcast.
ที่บ้านห้วยโทน ตำบลดงพญา อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน ที่นั่นเป็นพื้นที่ที่มากไปด้วยธรรมชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือปัญหาความยากจน วันนี้ค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปธรรมชาติยังคงอยู่ แต่มากกว่านั้นการซ่อนอยู่ด้วยรายได้ที่มั่นคงเกิดขึ้นแล้ว เปลี่ยนแปลงด้วยการทำงานของสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชน พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็นที่มาของการทำงานจนรัฐบาลมองเห็น โดยเฉพาะสำนักงานกพร.ก็ได้มอบรางวัลการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วมและผู้นำหุ้นส่วนความร่วมมือระดับดีเด่นเลยทีเดียวนะคะ เชื่อว่าผลสำเร็จครั้งนี้คงไม่ใช่เพียงแค่รางวัล แต่สิ่งที่เป็นการการันตีก็คือเสียงของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ค่ะวันนี้มาพูดคุยในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และที่สำคัญคือเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นที่เป็นความสุขของประชาชนบนพื้นที่สูง พบกับคุณแผงใจปิง จากการปลูกข้าวไร่สู่กาแฟใต้ร่มไม้สร้างรายได้ที่มั่นคง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายแผงใจปิงมาจากวัดในโทนอำเภอบ่อเกลือครับ เมื่อก่อนเนี่ยก็ทำอาชีพไร่แบบเผา ว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้เผาแล้วเราเปลี่ยนเป็นนาขั้นบันได แล้วเราก็หันไปปลูกกาแฟในใต้ร่มเงา ชีวิตก็ดีขึ้นกับป่าก็ดีขึ้น
จากเดิมค่ะ ย้อนไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ความยากลำบากของชาวห้วยโทนเป็นยังไงบ้างคะ
ลำบากมากครับ เพราะว่าข้าวก็ไม่มีกิน ต้องไปหาข้าวซื้อแถวอำเภอปัวครับ เลี้ยงลูกกว่าจะได้ดีมาก็ใช้เวลาหลายสิบปีครับ
อืม
คือในอยู่บนเขาไม่มีใครมองเห็นหรอกว่าเราอยู่ยังไงกินยังไง เจ้าหน้าที่สวปสก็ได้เข้าไปสำรวจในพื้นที่ว่าประชาชนอยู่กินยังไง อาชีพอะไร เมื่อก่อนก็มีแค่อาชีพทำไร่หมุนเวียน ต้องใช้เวลามากมายทั้งปีกว่าจะได้ข้าวมาเหนื่อยครับว่าหนทางมันไม่มีมันต้องเดินเท้าอย่างเดียวครับ มันหลายสิบกิโลอ่ะ
โอ้ ค่ะ ยากลำบากจริงๆเลยนะคะ
มันต้องลัดป่าลัดเขาไป
วันหนึ่งที่สวพสเข้าไปคุยกับทางคุณแผงเอง คุยยังไงถึงได้เปลี่ยนความคิดที่อยากจะทำในสิ่งที่มันไม่ใช่เราแต่เดิม
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเชื่อใจสวพสก็ต้องไปศึกษาดูงานไปหลายๆที่แล้วก็ได้เห็นสวพสเขาทำจริงแล้วก็มีกำลังใจ
อืม
ได้มีตังค์ใช้เราเห็นต่อหน้าเราแล้วญาติพี่น้องก็เชื่อใจว่ายอมรับสวพสไปช่วยทำงานในพื้นที่ห้วยโทนครับ
สวพสได้นำสิ่งใดที่ทำให้เราเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจ นำอะไรไปให้บ้างคะ
ก็นำความรู้ไปให้เราแล้วก็ที่เราไม่ได้รู้เขาก็ให้เราไปศึกษาหลายๆที่แล้วก็เห็นกับตาแล้วเออเราไว้ใจละว่าเขามาดีที่นี่กับเราก็ไปคุยกับญาติพี่น้องที่เขาสนใจทำเกษตรกรมาช่วยเราผมก็ไม่ได้ทำในคนเดียวมันก็ยังมีเบื้องหลังที่คนเก่งกว่าผมก็มีอยู่
อืม นับว่าความรู้สำคัญแล้วก็จำเป็นมากที่จะช่วยแก้ปัญหาความยากจน ซึ่งนี่คือความต้องการของพี่น้องชาวห้วยโทนเลยใช่ไหมคะ
คือว่าเมื่อก่อนเราไม่มีรายได้ทำกับข้าวก็ไม่ได้ขายแถมไม่พอกินอีกสวพสเข้ามามันก็เปลี่ยนแปลงไปหลายๆอย่างหลายๆด้านอย่างไฟฟ้าไม่มีมันก็เกิดขึ้นเดี๋ยวถนนไม่มีมันก็ดีขึ้นครับให้รู้จักนักท่องเที่ยวเข้าไปที่เขาก็มาช่วยเหลือยื่นมือ
อืม หากจะย้อนไปในช่วงเวลานั้นที่สวพสเข้าไปเนี่ยค่ะ คุณแผงได้ทำพื้นที่ของตัวเองให้เป็นแปลงสาธิตในการทำงานหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมต้องทำแปลงสาธิตไม่ว่านาขั้นบันไดไม่ว่าจะกาแฟหรือว่าไม้ผลครับ
เรียกว่าเป็นผู้บุกเบิกจริงๆอะนะคะ ถือว่าเป็นบุคคลที่สามารถจะเป็นแบบอย่างให้คนอื่นได้เห็น
ครับผม
เพราะเขาเห็นมันเกิดประโยชน์ที่มากขึ้น จึงได้ทำตาม ในสิ่งนี้คุณแผงมีความเห็นอื่นไหมคะว่าทำไมชาวบ้านถึงยอมรับจากปฏิเสธทั้งหมู่บ้านเลย แต่วันนี้เนี่ยยอมรับกันทั้งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหมู่บ้านใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะมันได้คุ้นเคยกับอาจารย์อาจารย์ชัยวัฒน์ครับที่ได้เป็นคนบุกเบิกเพราะว่าอยู่กับหมู่บ้านมานานเป็นสิบปี
การยอมรับจากคุณแผงเริ่มต้นคนแรก ตอนนี้มีสมาชิกที่รวมกลุ่มกันในความเป็นหนึ่งเดียวกันที่จะทำงานในแนวทางที่สวพสเข้าไปแนะนำมีมากขึ้นไหมคะ
เมื่อก่อนสิบห้าคนนะครับแต่ตอนนี้มันก็เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบคนเริ่มปลูกกาแฟนี่มันก็เยอะอยู่ที่ในกลุ่มที่เรารวมกลุ่มมันเกือบทั้งหมู่บ้านนั่นแหละ
ในสิ่งที่นำองค์ความรู้ไปให้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะจากการปลูกข้าวไร่
จากปลูกข้าวไร่ก็เอามาปลูกกาแฟมะเขือเทศไว้ขายพวกผักอะไรเนี่ยทำในโรงเรียนรู้จักโรงเรียนทำแบบว่าเราใช้พื้นที่น้อยได้มาก
พูดถึงการปลูกข้าวไร่มาสู่ข้าวนาขั้นบันได คนในเมืองก็เห็นภาพแล้วบอกว่าโอ้โหสวยมาก แต่จริงๆมากกว่านั้นคือความอิ่มท้องใช่ไหมคะ การปลูกที่เปลี่ยนไป
ครับ ความอิ่มท้องแล้วก็ความที่สวยงามงดงามที่เขาไม่รู้จักว่านาบนดอยมันเป็นยังไงทำยังไงมันยากไหมถามว่ามันก็ยากยากกว่าจะได้นามาแต่ละพื้นที่ก็ต้องใช้งบเยอะอยู่มันแบบว่ามันไม่ได้ทำง่ายๆมันไม่ใช่ที่เรียบ
อืม
มันเป็นภูเขาชัน
พูดถึงนาขั้นบันได วันนี้ดีกว่าไหมคะ
ดีกว่าครับดีกว่าคือว่าเราทำน้อยเราได้มากแบบว่าผลผลิตมันก็จะดีขึ้น ดีขึ้นเพราะว่าถ้าน้ำถึง
นอกจากมีข้าวเป็นอาหารหลักแล้ว ทางชาวห้วยโทนทำอาชีพอะไรที่ทำให้เกิดรายได้
ถ้าเกิดรายได้ก็ที่ตอนนี้ที่ยอมรับก็ปลูกกาแฟครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ได้หลักแสนสองแสนต่อปีครับเมื่อก่อนเราไม่เคยเห็นเงินแสนแล้วตอนนี้เราก็ได้เห็นเงินแสนแล้วมันก็มีรอยยิ้มขึ้นมามากมากเราก็มีความตั้งใจว่าจะทำงานไปต่อ
คะ มาสู่ผลิตผลของห้วยโทนที่เด่นมากก็คือเรื่องกาแฟใช่ไหมคะ
ครับกาแฟครับกาแฟตอนนั้นเราขายได้กะลานี่โลละหนึ่งร้อยห้าบาทตอนนี้เราขายสารได้กิโลละสามร้อยบาทแล้วครับ
โอ้เท่าตัวเลยนะคะ
ครับเท่าตัว
ค่ะเพราะเหตุใดจึงขายได้ราคาขึ้นค่ะ
เราค่อยพัฒนาขึ้นครับพัฒนาการที่เราทำครับที่มันคุณภาพเพราะว่ามันปลูกใต้ร่มเงาแบบว่าธรรมชาติป่าสำคัญครับถ้ากลางแจ้งนี่ไม่ขึ้นถ้าต้องปลูกใต้ร่มเงาอย่างเดียวครับเราแยกทำงานเป็นละฝ่ายอันนี้โปรเซสอันนี้ทำสวนอันนี้
อืม ค่ะ อืม
มาฉีมันต้องแบบว่าเป็นขบวนการครับทำเป็นขบวนการให้ครบวงจรถึงคั่วขายครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะพูดถึงการปลูกกาแฟแล้วยังมีปลูกอื่นๆอีกไหมคะ
ก็ปลูกเป็นอะโวคาโดตามฤดูกาลแล้วก็ปลูกสตรอเบอรี่
ก็เป็นภาพแห่งความอยู่ดีมีสุขบนพื้นที่สูงบนดอยห้วยโทนนะคะค่ะวันนี้พูดถึงในสิ่งที่สวพสทำงานให้กับชาวบ้านเห็นบอกว่าจะต้องมีการกำหนดทิศทางที่เป็นความต้องการของทางชาวบ้านเองด้วยใช่ไหมคะ
ก็ไปตามแผนที่เราวางไว้ครับที่ว่าชาวบ้านต้องการก็ไปตามแผนจัดงบประมาณตามแผนเป็นขั้นตอนครับ
กว่าจะมาถึงวันนี้ที่มีความอยู่ดีมีสุขมากขึ้นเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของบ้านห้วยโทนซึ่งในความเห็นของคุณแผงเองคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำเพื่อที่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นตามมาค่ะ
อันที่สิ่งสำคัญก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ เราต้องไปพัฒนาต่อต่อยอดไป อย่างกาแฟเลี้ยงผักเลี้ยงอะไรเนี่ย เราต้องให้ให้มันมั่นคงไปกว่านี้นิดหนึ่งครับ
วันนี้มีความแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่คิดว่ามันเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้เกิดการพัฒนาถึงเป้าหมาย นั่นหมายถึงการรวมกลุ่มกันไหมคะ
ต้องรวมกลุ่ม รวมกลุ่มแล้วให้หลายๆหลายมือช่วยกัน
อืม
ให้ดูหลายๆฝั่งหลายๆทิศทาง ต้องหาเวลาคุยกัน ศึกษาหารือกัน ไม่ได้ทำคนเดียว
อืม
ต้องช่วยช่วยกันทำ
ในความเห็นของคุณแผงเองเกิดมาพร้อมกับความสมบูรณ์ตรงนี้ แต่ว่าไม่รักษาสิ่งที่จะเป็นผลกระทบตามมานี้ ชาวบ้านรับรู้บ้างไหมคะ
รับรู้แล้วครับ ตอนนี้ยอมรับแล้วว่าจากเราทำไรเรียนลอย เราก็ช่วยกันปลูกไม้ปลูกป่าที่เราจัดไว้ให้แต่ละปีแต่ละปี ก็ช่วยกันปลูกป่าในแนวเขตของตัวเองครับ ช่วยเสริมในไร่สวนกาแฟที่เราได้ไปทำลายไปเมื่อก่อน เราก็ ใช้ไม้ ที่เราเอาจากข้างล่างไปขอเขามาในกลุ่มอุทยานอะไรบ้างเนี่ยก็ให้ไปเสริมในใต้ร่มเงา
อืม อืม
ของกาแฟของเรา
ในส่วนของการที่จะดูแลป่าเรียกว่าสวมหมวกให้ดอย สิ่งที่ทางชาวบ้านห้วยโทนได้รวมพลังสวมหมวกให้ดอย มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็มีกิจกรรมวันห้าบูชาครับที่ผ่านมาก็ปลูก หลายพันต้นอยู่ครับในหมู่บ้านครับ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงมากแล้วครับ เขียว เพราะว่าเราไม่ได้ทำไร่ข้าวโพด
อืม
ทำไร่ข้าวก็ลดลงมา อย่างผมเนี่ยก็ ไม่ได้ทำข้าวไร่ละ ไม่ได้เผาละ วันหน้าก็จะดีขึ้นครับ
เรียกว่าในช่วง หน้าแล้งที่ผ่านมา แทบจะไม่มีการเผาป่าเลยมั้งคะ
ครับ ไม่มีครับ เพราะว่าเราพาสปอร์ตก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ ในพื้นที่ในหมู่บ้านนะครับ
เพราะว่าเป็นการปลูกที่ต้องอาศัยร่มเงานะคะ กาแฟก็ดีหรือว่าปลูกพืชเสริมสตรอเบอรี่ จะเป็นอะโวคาโดต่างๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเผาแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวอย่างนะคะ ของการใช้วิธีการพัฒนาบนพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงโดยสวพส.สามารถที่จะช่วยลดปัญหาการเผาได้อย่างชัดเจนถูกต้องพูดแบบนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะคุณแผง
ถูกต้องครับ
<laughs> ค่ะ วันนี้ความอยู่ดีมีสุขทั้งปากท้อง ความเป็นชุมชนที่มีความสามัคคีรวมกลุ่มกัน แล้วก็ยังได้ดูแลป่า ค่ะสิ่งที่เรามองไปข้างหน้าลูกหลานค่ะว่าเขาจะยังคงรักษาความอยู่ดีมีสุขเช่นนี้ต่อไปหรือไม่
ในวันข้างหน้านี่ก็ลูกหลานเนี่ยก็คงจะไม่ได้ทำแบบแบบว่าเราทำไร่ทำนาเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าถ้าเขามีการศึกษาเนี่ยเขาก็จะได้ทำงานที่ดีๆเขาจะหวังไปแบบนั้นครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็คือพวกเราที่ยังคงยืนหยัดค่ะมีคำยืนยันไหมคะว่าวันนี้ชาวห้วยโทนจะดูแลบ้านของตัวเองให้มีความอยู่ดีมีสุขอย่างไรค่ะ
ช่วยกันดูแลหลายๆด้านไม่ใช่ว่าผมไม่ว่าเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเฉพาะส่วนผม ผมก็คงจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับต้องขอเจ้าหน้าที่ช่วยดูแล ด้วยกันนะครับคำแนะนำ ในหมู่บ้านมันตอนนี้มันก็ผู้ใหญ่วางกฎไว้ก็ดีขึ้น เข้มแข็งครับ
ค่ะและนี่ก็เป็นสิ่งที่เชื่อว่า ในการเป็นต้นแบบแล้วก็การเป็นผู้นำ ที่สามารถทำได้แล้วก็ทำสำเร็จด้วยจะฝากข้อคิดให้เกษตรกรท่านอื่นๆถึงการเป็นผู้นำว่าทำอย่างไรให้สำเร็จค่ะ
ถ้าเป็นผู้นำนี้ต้องเสียสละเวลาครับต้องให้ทำให้เขาเห็นก่อนถึงเขาจะมาทำกับเราครับเราต้องเสียสละเวลาหลายๆด้านครับไม่ใช่ อย่างเดียวครับต้องเอาใจมาใส่กันครับไว้วางใจกันครับทำด้วยกันมันก็จะมีความสุข
ค่ะเชื่อว่าการเป็นแบบอย่างที่ดีน่าจะเป็นกำลังใจ ให้กับอีกหลายชุมชนให้กับอีกหลายคน ว่าวันนี้ ภายใต้ บริบทของชุมชนที่ยากลำบากแม้จะยากลำบากแต่หากว่าเรามีแนวความคิดและมีความรู้องค์ความรู้ดังกล่าวต้องถูกต้องดีงาม เพื่อที่ว่าจะได้พัฒนาทั้งตัวเองแล้วก็ชุมชนไปด้วยกัน เชื่อว่าภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียง คือหลักการที่ชุมชนชาวห้วยโทน ได้น้อมนำมาปฏิบัติด้วย
ให้ทนเนี่ยก็ยอมรับว่ามันก็คือปฏิบัติตามกาแฟบางทีก็ต้องการกล้าอะไรเนี่ยเราก็แบ่งให้เขาไปเราเพราะว่าเราทำเป็นแล้วเราเพาะได้แล้ว เราก็ขอมาเราก็แบ่งเขาไปบ้างนะ
ค่ะและนี่ก็เป็นเกษตรกรนักวิจัยท้องถิ่น คุณแผงใจปิงผู้ที่สร้างรอยยิ้มให้กับชาวบ้านห้วยโทนไม่เพียงเท่านั้นนะคะยังสร้างรอยยิ้มให้กับคอกาแฟทั้งหลาย ด้วยกาแฟห้วยโทนเป็นกาแฟที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดีนอกจากนี้สิ่งที่เราได้รับฟังทำให้มองเห็นนะคะว่าวันนี้กับความเปลี่ยนแปลงจากความแร้นแค้น จากความทุกข์ยาก กลายเป็นชุมชนที่มีความมั่นคงทางอาหาร มีรายได้ที่ยั่งยืน และยังได้ดูแลสิ่งแวดล้อม จนเป็นที่มาของการเป็นแบบอย่างให้กับอีกหลายๆพื้นที่ ให้มีความหวัง ให้มีแรงบันดาลใจ ที่สามารถอยู่ดีมีสุข ภายใต้องค์ความรู้ที่สวพส.นำไปมอบให้
ต้องขอขอบคุณสวพสที่ได้ช่วยหมู่บ้านห้วยโทนที่ได้ส่งเสริมหมู่บ้านห้วยโทนนะครับ ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ต้องทำพิถีพิถันนะครับ กาแฟนี่มันไม่ใช่ทำง่ายๆ กว่าจะได้กินได้รสเนี่ยมันต้องเอาใจใส่ กาแฟเนี่ยกว่าจะปลูกได้ก็ใช้เวลามาสี่ปี ดูเรื่องแมลงนี่เป็นสิ่งสำคัญ อย่างเราเนี่ยเราปลูกใต้ร่มเงา มอดก็ไม่มี กาแฟกว่าจะเก็บมาจากต้นเราก็ต้องเอาเมล็ดที่มันสุกที่สุด แล้วก็เอามาตากที่ดีๆ ที่เราต้องทำลานทำอะไรให้มีความมาตรฐาน เรื่องการคั่วการสีเนี่ยก็คัดให้ละเอียด กาแฟมันก็มีรสชาติที่ดีขึ้น ครับ
Hadi Podcast
Hardy Podcast ยังมีองค์ความรู้ดีๆ ที่พร้อมแบ่งปันและนำมาฝากกันในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ
Hadi Podcast สวพส มุ่งหมายให้ชุมชนบนพื้นที่สูง มีความอยู่ดีมีสุข ด้วยการวิจัยและพัฒนา สืบสาน รักษา ต่อยอดงานโครงการหลวง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง